สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ผมมีเรื่องราวที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ไว้สำหรับพวกเราจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องคิดให้รอบคอบเสียก่อนนะครับ อย่าให้เหมือนกับเหตุการณ์ในประเทศอินโดนีเซียที่มีการล้อเล่นเกี่ยวกับเรื่องของการสวมแมส จอร์จ พาเลอร์ลิน ยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มีผู้ติดตามกว่า สาม ล้านคน ได้แกล้งผู้คนในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งในประเทศอินโดนีเซีย ร่วมกับลิซ่า อินฟลูเอนเซอร์ชาวรัสเซีย โดยการแกล้งในครั้งนี้นั้น ลิซ่าจะวาดภาพหน้ากากอนามัยบนใบหน้าของเธอ ให้ดูเหมือนว่าเธอกำลังสวมหน้ากากอนามัยอยู่ ก่อนจะเดินไปรอบๆร้าน ทั้งนี้เช่นเดียวกันกับประเทศทั่วโลก การอยู่ในพื้นที่สาธารณะโดยที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยนั้นเป็นเรื่องที่ไม่สมควร และสำหรับในประเทศอินโดนีเซีย การไม่สวมหน้ากากอนามัยเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย เพราะมีกฎหมายบังคับให้สวมหน้ากากอนามัย ซึ่งหากชาวต่างชาติที่ไม่ปฏิบัติตาม หากถูกจับได้ครั้งแรกมีโทษปรับราว สองพัน บาท และหากฝ่าฝืนซ้ำสอง อาจทำให้ถูกเนรเทศจากอินโดนีเซีย ถึงแม้ว่าคลิปดังกล่าวจะถูกลบออกไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็มีคนเอาคลิปดังกล่าวไปรีโพสต์ พร้อมกับเขียนอธิบายว่า คู่รักเกียจคร้านและลบหลู่ ทำให้ชาวเน็ตอินโดนีเซียเข้าไปวิจารณ์อย่างหนัก บอกว่าเป็นการกระทำที่หากินง่าย ทำคลิปตลกเพื่อเรียกร้องความสนใจ และหาเงินเข้าตัวเอง ทั้งยังมีคนกังวลว่า เธอคนนี้อาจจะกลายเป็นคนที่แพร่เชื้อให้กับคนอื่น ทำให้วิดีโอการแกล้งดังกล่าวกลายเป็นกระแสอย่างรวดเร็ว เนื่องจากความไม่เหมาะสมที่เกิดขึ้นจนถูกวิจารณ์อย่างหนัก ด้านโฆษกระดับภูมิภาคของกระทรวงกฎหมายและสิทธิมนุษยชน ได้ออกมายืนยันว่าในตอนนี้หนังสือเดินทางของทั้งคู่ได้ถูกยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากการรายงานข่าวของสื่อท้องถิ่น พวกเขาจะถูกตรวจสอบโดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เพื่อตัดสินใจว่าทั้งคู่จะโดนในประเทศหรือไม่ โฆษกกล่าวว่าทั้งนี้มีรายงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เตรียมเสนอให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองลงโทษขั้นเด็ดขาด เพราะไม่เพียงแค่ละเมิดกฎ แต่ยังเป็นพฤติกรรมยั่วยุในที่สาธารณะโดยเจตนา ดังนั้นการปรับอาจไม่ใช่โทษที่เหมาะสม แต่ควรเป็นการเนรเทศออกจากประเทศ เห็นไหมครับว่าการทำเรื่องซึ่งไม่เหมาะสมและเป็นการล้อเล่นกับสิ่งที่กำลังเกิดวิกฤตอยู่ในสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นก็ขอเชิญชวนพวกเราทุกคนนะครับ สวมแมสก่อนออกจากบ้าน และในที่สาธารณะก็สวมแมสอยู่ตลอดเวลา ไม่ควรล้อเล่นเหมือนเรื่องที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ